สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมกำลังจะเดินทาง พาจีจ้าไปผ่าตัดนะครับ นี่ออกมาประมาณหกโมงกว่า ก็ไปถึงจีจ้าต้องไป ให้น้ำเกลือช่วงเช้าก่อนนะครับ ผ่าตัดตอนสิบโมง เพราะว่าจีจ้ามีค่าไตสูงแต่ว่าสูงไม่มาก คุณหมอเลยให้ มา ให้น้ำเกลือก่อนนะครับ ก็เลยก็เลยเราต้องออกตอนเช้านิดนึง จีจ้า จีจ้าดูชิลูก ดูครับ จีจ้าป้าจีลูกดูที่ นี่ครับเพื่อนๆ ไม่สนใจเลยครับ ยังไงก็ เพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้จีจ้าด้วยนะครับ วันนี้จีจ้ามาผ่าตัดมดลูกนะครับเพื่อนๆ จีจ้า โอ้ สู้ๆไหมลูก ถ้ายังไงเดี๋ยว ถึงโรงพยาบาลแล้วเดี๋ยวจะมีอัปเดตอีกทีนึงนะครับ เพื่อนๆนะครับ นี่ก็มาครึ่งทางแล้วครับ วันนี้น้องผ่าตัดสิบโมงนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเราจะรอรับน้องกลับไปเลยไหม หรือว่าเราจะกลับบ้านก่อน เดี๋ยวต้องถามคุณหมออีกทีนึง นั้นตามนี้ก่อนนะครับ แล้วยังไงเดี๋ยวผมแจ้งอีกทีนึง เดี๋ยวขับรถก่อนนะครับ ครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ จีจ้าอยู่โรงพยาบาลแล้วนะครับผม เอ่อ ตอนนี้รอเวลาให้น้ำเกลือนะครับ ก็ตอนนี้นอนรออยู่หน้าห้องตรวจเหมือนเดิม นอนรอ อ่อนเพลียครับ เพราะว่าเมื่อคืนอดน้ำอดข้าว ไม่ได้กินอะไรเลย <laughs> น่าจะเพลียๆ แต่เดี๋ยวให้น้ำเกลือครับ ถึงโรงพยาบาลแล้วครับ เดี๋ยวพอให้น้ำเกลือเสร็จก็น่าจะเข้าห้องผ่าตัดเลยครับ ผ่าตัดช่วงสิบโมง ก็ ยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตอาการกันอีกทีนึงนะครับ จีจ้า ดูนะลูก เออ อ่ะนอนไป เออ เดี๋ยวหนูให้น้ำเกลือนะลูก ให้น้ำเกลือก่อน เดี๋ยวจีจ้าให้น้ำ เออ เดี๋ยวให้น้ำเกลือก่อนลูก โอเคครับเพื่อนๆ อ่า เออ ไม่ต้องเห่า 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 เดี๋ยวก็หายละ ไม่ต้องเห่า อ่า โอเค โอเค ไป โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมแจ้งอีกทีครับ โอเคครับเพื่อนๆครับ จีจ้าผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้กลับมาบ้านแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้คือสายให้น้ำเกลือ แล้วก็ อันนี้ผ่าตัด แผลอยู่ น่าจะอยู่ข้างใต้ครับ น้องน่าจะยังปวดปวดอยู่ เพิ่งกลับมาถึงบ้านสักพักครับ เป็นไงลูก กลับมานี่กินน้ำเป็นกะละมังครับเพื่อนๆ ตั้งแต่เมื่อคืนน้ำไม่ได้กิน เออ นอนไป นอนพักผ่อน นี่ครับเพื่อนๆ เรียบร้อยแล้วครับ ก็ น่าจะ น่าจะต้องปวดแผล นี่ครับเพื่อนๆ แผลน่าจะอยู่ข้างใต้ นี่ครับน้อง น่าจะเพลียแน่วันนี้ นะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆ ครับ เอ้ย นอนนะลูกพักผ่อนวันนี้ ก็น่าจะพักฟื้นสัก วันสองวันก็น่าจะดีขึ้น แล้วก็แต่ต้องมีไปทำแผลด้วยนะครับเพื่อน ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ ขอบคุณกำลังใจที่ให้กับจีจ้าด้วยนะครับ จีจ้า ง่วง จีจ้าง่วง เอ้ย เรียบร้อยแล้วลูก โอเคครับเพื่อนๆ ขอบคุณนะครับ จีจ้านอนแล้ว โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ